สวัสดีค่ะ วันนี้ชวนทำขนมชีสเค้กโยเกิร์ตหน้าไหม้กันนะคะ เตรียมวัตถุดิบไปพร้อมกันเลยค่ะ ไข่ไก่เบอร์หนึ่ง สองฟอง โยเกิร์ต สองถ้วย แป้งข้าวโพด หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง น้ำตาลทราย สามช้อนโต๊ะนะคะ อันดับแรกก็คือเทโยเกิร์ตเลยจ้า เราใช้โยเกิร์ตรสธรรมชาตินะ เราชอบรสนี้ แต่จริงๆใช้รสไหนก็ได้ค่ะ ใช้โยเกิร์ตทั้งหมดประมาณ สองถ้วย ตีให้เข้ากับตัวน้ำตาลทราย แป้ง และก็ไข่นะคะ เติมกลิ่นวานิลาเล็กน้อย เพื่อดับกลิ่นคาวของไข่ คนส่วนผสมทุกอย่างด้วยตะกร้อมือค่ะ ทำตามกันได้เลยนะจ๊ะ ง่ายๆที่บ้าน อยากกินต้องได้กินค่ะ ทำเองได้ง่ายๆเลยนะ ใช้กับเตาอบไฟฟ้า เตาทอดไร้น้ำมัน หรือว่าเตาอบลมร้อนก็ได้นะคะ ส่วนผสมไม่เยอะ ทำง่าย อร่อย แต่รสจะออกเปรี้ยวๆ ด้วยตัวโยเกิร์ตนิดนึงนะคะ ทำไว้กินคู่กับกาแฟร้อน เป็นคาเฟ่ที่บ้านเราได้เลย สวยๆ เก๋ๆ นะคะ ดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ ด้วยจุลินทรีย์ที่มีในโยเกิร์ต ทำให้เกิดการขับถ่ายที่ง่ายและแถมได้โปรตีนจากไข่แล้วก็โยเกิร์ตด้วยนะคะ สำหรับสายไดเอทก็กินได้ค่ะ เมนูนี้ไม่จัดว่าคลีนจ๋า แต่ว่ายังมีน้ำตาลอยู่ สามารถเปลี่ยนเป็นน้ำผึ้งหรือว่าน้ำตาลหญ้าหวานที่สามารถมาทดแทนได้เลยนะคะ อันนี้แล้วแต่คนชอบเลย สูตรนี้ลงตัวดีค่ะ เราว่าเนื้อหนึบหนับ ฉ่ำพอดี หวานเล็กน้อย ทานเพลินเลยค่ะ เอาไว้กินหลังออกกำลังกายหรือก่อนออกกำลังกายก็ไม่หนักเกินไปนะคะ เวลาอบหอมฟุ้งไปเลยค่ะ เราใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมนะคะ อันดับแรกในการทำการอบก็คือจะอบชั้นกลางก่อน สิบห้า นาที แล้วก็ขยับน้องขึ้นชั้นบนเพื่อให้น้องมีหน้าเกรียมขึ้นนะคะ ตามคอนเซปต์เลยค่ะ ชีสโยเกิร์ตหน้าไหม้ แล้วก็คอยสังเกตน้องเรื่อยๆจนกว่าน้องจะหน้าไหม้ตามที่เราต้องการ จนครบ สี่สิบห้า นาทีนะคะ สลับบนล่างไปอย่างนี้เรื่อยๆ ดูเตาแต่ละบ้านด้วยนะคะ ว่าเตาของเราอ่ะ น้องต้องใช้ไฟเท่าไหร่ ของเราเตาเล็กตอนแรกใช้ไฟ หนึ่งร้อยเก้าสิบ องศา แล้วก็พอน้องอุณหภูมิไม่คงที่เนาะ เราก็ปรับขึ้นมาเป็น สอง ร้อย สองร้อยห้าสิบ พอน้องเกรียมได้ที่เราก็ลดอุณหภูมิให้เหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เหมือนเดิมนะคะ ลองทำกินกันดูนะคะ
You can say what you want.
ถ้าขณะที่เราเทไปแล้วน้องมีฟองอากาศก็ใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มจิ้มฟองน้องให้แตกก่อนที่เราจะอบได้นะคะ เพื่อความเนียนของหน้า
I understand it can be scary, but you'll be safe in my arms,
อ้อมีอีกอย่างหนึ่งค่ะที่เราอยากเตือนถ้าเตาเล็กแบบเรานะคะ เราแนะนำให้ตัดกระดาษให้ชิดขอบกับตัวอ่างที่เราใช้ อบเลยนะคะ เพราะว่ากระดาษจะไปถูกขดลวดที่ร้อนและไหม้ได้ นี่ก็เกือบไม่รอดค่ะ พอดีเป็นการทำครั้งแรกของเรานะคะ ก็เลยเฝ้าน้อง อ้าว มีกลิ่นแปลกๆ เราก็เปิดเตาออกมาค่ะ แล้วก็จับน้องออกมาตัดให้ชิดขอบ เกือบไม่ได้กินชีสหน้าไหม้แล้วค่ะ เกือบจะได้กินชีสไหม้และบ้านไหม้ของจริงเลยนะคะเนี่ย ฮ่า ผลออกมาแล้วสวยงาม สบายใจเลยค่ะ น้องก็จะออกมาแบบนี้เลยนะคะ หน้าเกรียม เผลอไหม้เยอะไปนิดนึงนะคะ จับน้องออกมา ออกจากตัว ถาดอบนะคะ ทิ้งให้เย็นแป๊บหนึ่ง หรือว่าจะเอาแช่ตู้เย็นทิ้งไว้หนึ่งคืนก่อนก็ได้ แล้วก็มาตัด แบ่งเป็นชิ้นๆ ตามที่เราต้องการจะรับประทานได้เลยค่ะ ง่ายๆทำได้ที่บ้าน หอมอร่อยเลยค่ะ นี่เราก็อดใจไม่ไหว ขนาดทำตอนกลางคืนแล้วนะเนี่ย ก็แอบกินไปสองชิ้นค่ะ ไม่เป็นไร พรุ่งนี้ออกกำลังกายชดเชยเนาะ <laughs> นี่ค่ะ หน้าน้องออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้ ช่วยกด เป็นกำลังใจนะคะ กดติดตามเราด้วยนะ ช่องแม่ขมหวาน ชาแนล ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดี